ตามเสียงวิ่งแล้วนะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาผ้าพันแผลสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ผ้า เออมานิดนึงไม่ต้องเอาไปเดทมาเอาผ้าพันแผลมา สัก4 อันก็ได้3-4 อัน
แบนเดดกูมีส่วนตัวอยู่
ก็เดี๋ยวต้องไปไล่เก็บผ้ามาบ้างละไล่เก็บผ้ามาทำไอ้มาทำ แร็กบ้างละตู้แร็กอะ ตู้เศษผ้า โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป เขาเรียกว่าลาดตระเวนแถวๆตรงนี้กันนะครับ เหมือนมี ทีมผมรายงานมาว่ามีบ้านคนอยู่ตรงนั้นนะครับ เราลองไปดูกัน เป็นไงไอ้พี่ล็อกได้ปะ
มันจะสุดอยู่แล้ว
สู้ๆเพื่อนมึงทำได้
ปิด
สู้ๆสู้ๆ ไป
ได้เสร็จแล้วบอกเลยเว้ย
มันวิ่งใกล้มากเลย น่ากลัวไหม อยู่เจอแล้วไอ้สัส ยิงนะ
เอาเลย ตายปะ
เฮดช็อต
มึงถอยเข้าไปในบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาให้ช็อตมึงเอา
โอ้เฮดช็อตจะไม่ตาย
ตายปะ ไม่ตาย เออเดี๋ยวมึงถอยเข้าบ้านไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเข้าบ้านเดี๋ยวให้เดี๋ยวที่บ้านเก็บเข้าไป มีอีกตัวหนึ่งเหรอหน้าบ้านโอ้โหเฮ้ยเยอะเกิน
คนที่บ้านฮะ
แป๊บนึง
ฝากเก็บศพด้วยฮะ
มาข้างนอกนี่ตรงนึงเนี่ย
ถอยไม่ได้ว่ะแหลกเกิน
ไปปะเอ้ยไปบินปะไปก่อน
เออปล่อยเฮ้ยไปขอโหลด
มันอยู่นี่แหละมันไปไหนหรอก เออนี่เอากระบอกนี้ไปอ่ะน่าไว้ใจอยู่ หัว
จุกกะลูจุกกะลู
เออริวว่าไง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมึง
มาเก็บเนื้อ
ไอเนื้อตรงนี้เดี๋ยวกูจะไปสำรวจ บ้านแป๊บนึง บ้านมัน
วงระเบิด
เดี๋ยวจะไปทำภารกิจสำรวจแป๊บนึง
เออ ไม่เป็นไรกูพร้อมแตกอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูจะอยู่ support ไกลๆแล้วกูเป็น sniper rifle ไม่ใช่ rifle เดี๋ยวเป็น DMR rifle เอาเช็คปั๊มก่อน บีมมึงอยู่รถนั่นน่ะไม่ต้องมา กูเช็คเอง มันเงียบผิดปกติวะวะ
ลองวิ่งเช็คตามพุ่มเลย
ผีอะนะ
ไม่ คนเลยแหละ อาจจะมีคนคิดเหมือนพี่
ระวังระเบิดด้วย
อืม
ระเบิดดูอยู่ แม่งเล่นมุกเดียวพี่เบลวะ
กูก็กลัวเนี่ย มีไหม
เช็คอยู่เช็คอยู่ เควินเคลียร์เขามาเลย
รอดจะได้
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเขาเข้ามาเลย กูค้างเฮียอะไรอีกเนี่ยโอเคเฮียนึกว่าตัดนึกว่าหลุดเติมเลย ไอ้คำอะ เอาอีกแล้วว่ายน้ำอีกแล้วไอ้เหี้ย
กุญแจดำเลยนะ
ใจดำปัจใจดำเหรอ
เออ
เราจะมุ่งหน้าลงไปนี่กัน
โอเค
จอดรถไว้แถวๆในป่าแล้วเดี๋ยวลงไปเอา
มึงเอากล่องซ่องมาไหมมึงเอา
มีกล่องซ่องจากไรเฟิลกูอยู่ น่าจะได้อยู่ ไป อยู่แถวข้างหน้าเรานี่ปะล่ะใช่ปะ
ไกลอยู่ เยอะเนอะ แต่กลัวระเบิด
ไม่ใช่ไงเข้าใกล้มากก็ไม่ดีไงลืมบอกอะ
ไอ้กำแพงสีฟ้าๆนี่คือ จะทำตรงนี้ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้อัปเกรด
ยังใส่ของไม่เสร็จจะใส่ก็ได้นะ
ได้ได้ ว่างอยู่พอดี
เดี๋ยวจอดด้านหน้านี่นะเดี๋ยวต้องเดินเท้าแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย บ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้ายได้บ้านใหม่ ก่อน
นะ
มึงเห็นบ้านมันอะธงฟ้าตรงเนี้ย
วางมองไม่เห็นมองไม่ทันโน้ต
ตามมาตามมาลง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 
เดี๋ยว
ตามมาตามมาตามมา เอาขวามาบิว
เกมแคสนี่คืออะไร
เห็นปะข้างหน้าเห็นปะ วางธงขนาดนั้นมึงเห็นปะ
เออ ระเบิดแน่เลยวะ เดินระวังระวังนะ
รับทราบ ขอกล่องซ่องก่อน เฮ้ยแจ้งทุกคนในทีมตอนนี้แถวๆบริเวณที่พวกกูอยู่เนี่ยบ้านเริ่มเยอะแล้วนะ
เจกีฬา
เราต้องรีบมาถอนรากเราต้องรีบมาถอนรากถอนโคนรอบนี้บ้านเล็กแต่เป็น
บ้านเล็กแต่อยู่ไก
cabin เล็ก
ลจากบ้านหลังมันมากนะ
อยู่ไกลจากบ้านชายหาดอยู่นะที่มึงหาไอ้
ลูกซองไปเป่าลิ้น
บ้านเล็กไม่มีรั้ว
มันเป็น cabin นะ มี watchtower อยู่อันนึง กำลังกล่องซ่องดูอยู่ว่า
กูจะเดินเข้าไปใกล้นะ
มีคนหรือเปล่า ฮะ
จะเดินเข้าไปดูนะ
มีเข้าไปเช็คเลย
กูพยายามดูระเบิดอยู่
เข้าเช็คเลยเข้าเช็คเลย มึงเอาของวางที่รถก่อนก็ได้นะ
ไม่มีอะไรมากมีแค่ Desert
เออเข้าไปเช็คดู
กูกำลังดูระเบิดดู cover หน่อยนะ
ดูบ้านให้อยู่ มีเขาดูเลย
โอ้แหลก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  เอานะ FPS เหลือ9ว่ะ FPS เหลือ9ว่ะวะนึง
มึงเช็คของให้พร้อมก่อน แต่บ้านเล็กมันวางธงฟ้าไว้เด่นมากเว้ย
ใครมันจะบ้าวางท้องฟ้าขนาดนั้นวะ
คือกูกับไอ้บีมกำลังจะก็ไปบ้านแถวๆชายหาดอะ มาเจอ cabin เล็กก่อน
กูเดินนะ
คืนนี้เรา raid ได้เลยนะเอาจริงตามตรงอะ
กูไม่รู้กูจะเหยียบระเบิดหรือเปล่านะกูยังไม่ได้เช็คแล้วนะ
เออ เราดูรอบๆก่อนว่าบ้านมันมีที่อะไรบ้าง
ด้วยสัญชาตญาณของคนแล้วมันจะวางไว้รอบข้างมุม
ไม่ต้องเข้าใกล้มากเอาแค่พอเห็นอะ
คาบินโลน
แล้วบ้านแม่งพุ่มไม้เยอะจัดโคตรเยอะ
วอเทอร์เวอร์ของแมปว่ะ
อะไรนะ ใช่ water ของ map บ้านมันเพิ่งสร้างมาซ้ำเนี่ย ไอ้บีมเดี๋ยวก่อนหรืออาจจะเป็นนี่หรือเปล่ามันทำธงฟ้าไว้นี่อาจจะเป็นศูนย์อาจจะเป็นจุดกลับระเบิดโดยตรงหรือเปล่าดงกับระเบิดอะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แต่มันก็ไม่ควรเอาธงไว้ขนาดนี้ป่าวะ ลองเข้าไปดูก่อน
คานอยู่
เขาไม่อยู่ ยังไม่เห็นอะไรผิดปกติ
คาบินเล็กมาก
มันก็วางธงเด่นไป คาบินเล็กสุดเลยใช่ปะ
เล็กมาก โอเคหายแล็กละ กำลังจะดูระเบิด ไอ้รอบนั้นกูไม่ได้ระวังไงมันเหยียบไปรอบนึง
ดูดิ ริวอยู่ป่ะน่ะ
โยโย่
ม
เฮ้ยี
ที่กินน้ำอยู่ที่หนึ่ง
เฮ้ยขัดจังหวะแป๊บนึงดิ
โอเค
เราจะยกเลิกกันนี่ยังไงนะพิมพ์เขียวเราอะ
กด F ครั้งกด F แล้วไปที่ destroy
กด F มันจะมี cancel อยู่ จะมี destroy อยู่
cancel ก็ได้ ถ้าอัปเกรดอะ cancel ไม่มีอะไรเนาะ
พิมพ์คิว
โอเค
เดี๋ยว
บ้านไม่ได้ล็อกโน้ต
รอบหน้า บ้านไม่ล็อกเข้าไปดูดิ อาจเป็นกับดักแต่อย่างน้อยถ้ามาโดนก็ไม่แค่
มีกล่องมีกล่องมีกล่อง
รอแป๊บนึง
ดูดิล็อกป่ะ
ไม่มีพลิกล็อก
ของมีแล้วบ้าง
ของเน่ามาก
ดูอีกกล่องหน่อยดิ
เข้ามาดูเลย มันไม่มีอะไรเลย
ดูดิ
ยิงนกหนึ่งกระบอก
แน่ใจนะ
ทิศขวา ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
กูมาละกูมาละกูมาละ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ไม่มีอะไรเลยเนาะ ผู้เล่นใหม่จะ
ใหม่เลยเหรอ มันเพิ่งสร้างได้ไม่นานนี่หว่าบีม มันเพิ่งสร้างได้ไม่นาน
ประตูยัง 99% อยู่เลย
ไปเรียบร้อยปะ
อืม
มาจิกแล้วก็ไป
เด็กใหม่ เขาไปอยู่โซนวีกันนะ โอเค แล้วเราจอดไหน
ตามมาตามมาจำได้อยู่
เดี๋ยววาง mark รถเลยดีกว่า
ไม่ต้องกูจำรถได้จอดตรงไหนอะจำได้หมดอะ
ไม่เดี๋ยววาง mark ไว้ง่ายกว่า
อีกเราโคตรยาก
เก็บไว้พลิกล็อกเรือบ้างก็ได้นะ เรือที่มึงอยากได้อะ
เรือเรายังอยู่ไหม
เรือเรากูไม่ได้ไปเช็ค
ผีเหรอ
ก็เข้ามาไหม
มัน น้อยใจป้ามันมิ้วไม่มัน
ทำไม
มิวเซิร์ฟเวอร์มิวแล้วกู
มึง ฮังกี้วะกูฮังกี้วะแป๊บนึง
ยศมันทิ้งไง
ขวาไปเนี่ย
เข้าใจไหม อ่า
เดี๋ยวนึงนะกูขอกล่องซ่องไว้เลข5ก่อนโอเค ปะ กูยังไม่เห็นบ้านมันเลย
อยู่ฝั่งซ้าย เรายังอยู่ห่างไกลอยู่ ใกล้มืดแล้ว
อีกนานอยู่
นี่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 
ข้างล่างเหรอ
เห็นยัง นี่อยู่ตรงนี้ อะไรวะ
ฝั่งไหน
ถ้าเรือมันอยู่ใกล้ๆนี้ฝั่งหน้ามันน่าจะอยู่หน้า
ล็อกได้ละหมดไป50อัน
ได้อะไรมีอะไรบ้าง อยู่ด้านหน้านี่เลยรถ
มี
ใกล้ๆ
AK3 UMP 1 MP5 1 มีสเกิร์ต
ตรงไหนนะ
รีเสิร์ชอะไร
เว
รีเสิร์ชอะไร
ของ
จุดห้า
ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของหาได้เอง
จะเราไม่คุ้มไม่เป็นไร
ตรงไหนวะบีม
แต่ก็ปืนก็เยอะ
ตรงไหนนะ
ใกล้ๆเนี่ยรถ
ปืน
ขอดูเทียบแมปแป๊บ
โอ้
ขอทิศ
โหมด50
ขอทิศหน่อย
คุ้มไหม
อยู่อีกฝั่งเอ้ยอยู่ด้านหน้าอีกนิดนึงอีกเยอะเลย มึงเห็นแหลม
แหลมฝั่งนู้นใช่ปะ
แบบแหลมชี้โดไหม
โอเคโอเค แหลมฝั่งนู้นใช่ไหม
เออที่มันมาเส้นเดียวสองนู้นเลย
โอเคโอเค ดูคนดูดีๆนะ
พยายามอยู่ แต่แหลกมาแล้วปัญหา
ATV น่าจะเกาะไปได้สัก
ข้ามไป
2-3 คนเนาะ จะได้มา
เป็นอินเดียนนะ
จริงๆมันไปได้ไงนั่งได้3 คนด้วยซ้ำบางที
เยียนแมน
ผีอีกแล้ว ผีอีกแล้ว
มีเอามีดมาไหมล่ะ
มาอยู่
มีดอะไร
มีด M9
เดี๋ยวเอาเองก็ได้
เอาดิ
แต่วางเราหมดไปเยอะเลยนะ
ใน ATV อีกอันหนึ่ง มีอยู่
อุตส่าห์พยายามพลิกล็อกอสัตว์สุดท้ายได้ ของกากๆมา
มันไม่
ได้เวลา
มันใช้ดวงอ่ะอันเนี้ยมา4 วิ
เอา
ถ้าไม่อัพมาน่าจะ2 วิใครไปทำได้
สับประหลาดเงี้ย
2 วิต้องแง้มหา
โอเคโอเคกูเห็นละ
เดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคกูเห็นละ
เป็นไง
เห็นบ้านมันละ
ได้เป็นไง ดูดีไหม
มุมใช้ได้เลยนะมุมบ้านมันใช้ได้เลยล่ะ
คนเขาชอบ ยึดสิ่งก่อสร้าง
แต่อันนี้มันไม่มีไง
เฮ้ยมีคน
คนกี่คน
คนหนึ่งยิงกูยิงได้แล้วเนี่ย
อย่าอันเลือก
เสื้อเหลืองคนหนึ่งเสื้อเหลืองคนหนึ่ง
สเตียวดิสเตียว
ตอนนี้เรามาทักเรามาแวะดูมันเฉยๆว่ามันมีใครเฝ้าอยู่เปล่า บ้านมันเริ่มแข็งแล้วนะมันเริ่มก่อกระสอบทรายออกมาละ
ไม่รู้ มันวางอีกชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ
แบกอะ
รั้วเป็นรั้ว
แต่แบก
ไม่วางชั้น
เหล็กเอ้ยไม่ใช่เหล็กดีรั้วเป็นรั้วไม้อยู่ ข้างหลังอะ
ไม้มันวาง ไม้เพิ่มเนี่ย
มันวางเหล็กเพิ่มเหรอวางไม้เพิ่ม2 ชั้นเหรอ
เออเดี๋ยวชั้นเพิ่มนะ
โอ้แล้ว โอ้โหเมฆฝน
แซนแบกเหรอ
เดี๋ยวนะ ให้กูไปวิ่งดูไหม
ไม่ต้องมันมีอยู่ในบ้านเราดูแค่นี้ก็พอละแค่นี้เราเห็นชัดแล้วว่ามุมบ้านมันเป็นยังไง
ตัววะ
คาบินใหญ่สุด คาบินใหญ่สุดคาดว่าน่าจะมีกับระเบิดรอบบ้าน น่าจะพุ่มไม้นี่น่าจะมี
ผม
เลดบ้าน เรานัดกันพรุ่งนี้เช้าไหวกันไหมล่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่มีใครไหว
ทุกวันนี้ตื่นเกือบเที่ยง
ไม่คือถ้าเราจะเลดตอนนี้มันไม่ได้มันเฝ้าบ้านอยู่เว้ยตัวหนึ่งเห็นเลย
มันมี watchtower ใช่ไหม
คาดว่ายังเห็นไม่ครบเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนอีกนิดนึง
วันเนี้ย raid ได้นะ
สองมีเอเคอยู่นะ
ถ้าเราเช็คว่ามันมีคนเดียวได้ก็โอเคแล้ว
มีเป้าซ้อมยิงประตูเหล็กสอง มีฐานขึ้นไปยิงด้วยเอาเรื่องอยู่นะ กันไม่ยิง
ตัวเหล็กสองชั้นโน้ต
รั้วเหล็กสองชั้นสองชั้นเลยเหรอ
สองชั้น เออ
ไอ้เหี้ยคิดหนักละไอ้สัตว์สองชั้น
1,600ลูกซอง400เมตร
สองชั้นเลยสองชั้น
กูเห็นละคนหนึ่งออกมา
ด้านในเป็นเหล็ก
สองคนมีสองคน
สอง
บีม
เอาฝั่งไหนวะ
เอาฝั่งขวากูเห็นละ มีประมาณสองคนเสื้อเหลืองคนหนึ่งเขาว่าไปละ มีอีกตัวหนึ่งหลังกระสอบทรายเห็นอยู่
อย่าไปยิงมันเลย
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ยิงแล้วไม่ได้ของเนี่ยอย่าไปยิงเลย
กูมานี่ดู เฉย
Fame point ไง
กูมาส่องความเป็นอยู่มันเฉย
อเริด อเริดไม่หลับไม่นอน
ยิงที
ไม่มีความรู้สึกว่าจะเจาะได้เลยวะ
ใช่ไม่แทบ
ล็อกพิกก็ผ่าน
ยากกว่าไอ้ตรงจุดที่บ้านพี่เบย์อยู่อีกนะ ที่พวกที่มันไปสร้างตามพี่เบย์ จุดนั้นนี่รั้วยังชั้นเดียวนะ อันนี้นี่คือสองชั้นเลยนะเหล็กชั้นหนึ่งไม้ชั้นหนึ่งนะ
แต่ไม้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไอ้ไม้เอ้ยใช่ไม้มีปัญหาแต่ว่าเราต้องใช้เวลาเลทเยอะไง มานั่งผิงไฟกันอยู่ถ้าก็เอาบาเลตมานี่กูเก็บสองได้เลยนะ เห็นคร่าวๆแค่สองคนอะเห็นเพิ่มปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
บีมอย่าวนมาใกล้เกินไป
ตรงกูไม่เห็นเลย
มันจะ alert มันจะ alert สัตว์ใครเหยียบกิ่งไม้วะ
กูเองกูเองกูเอง
เฮียเหยียบซะดังเลยสัตว์
แห่กันวิ่งออกมา
ระยะขนาดนี้ไม่มีใครได้ยินหรอก
เนี่ยไอ้เสื้อดำไอ้เสื้อดำนี่ปล่อยหัวนี่กูเม็ดเดียวเลยเนี่ย วัดระยะก่อนแป๊บนึง
เนี่ยไอ้สูงไม่เล่นแล้วเนี่ยไปเล่นเกมอื่นแล้วล่ะ
ระยะ 221 เมตร
อะไรนะรีเทิร์น
เป่าหัวได้เลยเนี่ยกูบอกช็อตเนี้ย
มันวัดระยะไงวะ
กดคอน scope ใช่ไหมกดปุ๊บแล้วมึงเล็งตอนนั้นค้างแล้วกด control ทีนึงมันจะวัดระยะให้ มือกูมาสั่นว่ะเพื่อน
นัดเดียวตายปะล่ะ
ชัวร์แน่นอนอะ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะมันหลบไปละ ไม่คือเราจะพัวเดียวแล้วเราก็หนีอย่างงี้เหรอ
ถ้ามันนิ่งคือเอาเลย ใช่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 
ไม่แต่เอา
อันเลิศเล่นไปเลย
ขออีกสักนิดนึงว่าจะขอเช็คให้ชัวร์ก่อนว่ามีกี่คน แต่กูเห็นคร่าวๆแค่สองคนอะตอนนี้เสื้อเหลืองอยู่ในบ้าน
มันมีโอกาสที่เป็นตี้ใหญ่สูงมากเลยนะ
ไม่มันสร้างเร็วมากเว้ยเพราะเมื่อวานพวกมึงมาเห็นแค่ชั้นเดียวเพราะมันสร้างเร็วมาก
เออมันสร้าง วันก่อนเว้ยไม่ใช่เมื่อวาน
เออวันก่อนอะวันก่อน
2 วันก่อน
สองวันก่อนอะมันสร้างเร็วมากเลยนะ
แล้วมันขยันขยันแบบขยันมาก
หรือไม่ก็สองตัวนี้อาจจะแค่เข้าบ้านอยู่ อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน เช็ครอบๆบีมเผื่อแบบมีตัวไหนขับเผื่อขับรถเข้ามาเผื่อแบบว่า ไอ ขับเรือ
งั้นเราซุ่มนานกว่านี้ไหมล่ะ
ได้หมดได้อยู่อาหารมีอยู่ บีมรู้ก่อนนะกูขอหวดอาหารกันแป๊บนึง หวดข้าวก่อน
เสื้อเหลืองโดนมาหามัน
โดนหามันเหรอ
ไอ้เหี้ยมุมนี้ยิงได้เลยนะมันทำอะไรมันวะ
มุมกูก็ยิงได้
รีเสิร์ช1,000 เมตรอะ
อย่าหาทำเชื่อกู
ไม่ทำอยู่แล้ว มันอยู่หลังกระสอบทราย
เมื่อกี้เสื้อดำยืนนิ่งเลยนิ่งแบบให้กูเปิดได้เลยอะ
กูเห็นเสื้อเหลืองตัวเดียว
จุ่มนายหน่อยก่อนดูก่อนว่าแม่งมากันกี่คน เวลานี้มันต้องครบตี้ดิถ้ามันเข้ามา ประตูออกทางขวานะประตูออกมันอะไม่รู้มีกี่ประตูทางขวาประตูนึง
มีสอง มีซ้ายหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะโอเคกูเห็นหัวแดงอีกคนนึงละ นี่เห็นกูปะวะโอเคอ๋อตัวดำเหมือนเดิม อย่าเห็นนะไอสัตว์ เห็นนะกูเปิดจริงนะ
เปลี่ยนมุมนะ
เดี๋ยวเพิ่งบีมนิ่งก่อน มึงถ้ามึงเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย มุมกูไม่เห็นง่ายๆหรอกกูอยู่ไกลอยู่มุมกูอะ200 เมตรอะมึงว่าเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่กล้องดูก็ไม่เห็นอะมุมกูอะ232 เมตร มันทำอะไรอยู่นอกบ้านวะ
เนี่ย กูเห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
สาม
ไม่ใส่หมวกอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ไอตัวใส่หมวกแดงมาไอตัวดำเหมือนกันตัวเดียวกันกระเป๋าเดียวกันเลย
ไม่ใส่หมวก ชุดอันนี้นะ
ชุดดำมืดๆดำๆหน่อยวะ
ชุดลายพรางนะ
เออ
ลายพราง
ก็อยู่มันยืนอยู่ตรงที่เดิมเลยตัวดำอ่ะ
ยืนอยู่ข้างกระสอบทรายนะ
เออก็ยืนข้างกระสอบทรายน่ะ
นั่งมากกว่ามันนั่ง
มันไม่นั่งไอตัวนี้ที่กูดูมันยืนอ่ะ
ตอนนี้กูเห็นมันนั่งอ่ะ
เอ้าสรุปมีสามเหรอเสื้อเหลืองอยู่ไหนขอ confirm ดีๆ
เสื้อเหลืองไม่เห็น
ดูบนดาดฟ้าหน่อยบิมเห็นปะเผื่อขึ้นไป
ต้นไม้บัง
เห็นประตูอีกป่ะว่าประตูออกทางไหนอีกกูคิดว่าน่าจะมีทางซ้ายตรงกลางออกอีกที่หนึ่งอะ
มีซ้ายกลางซ้ายขวากลาง
ขวามี
ที่กูไปสเกลมานะ
ขวาตรงกลางบานหนึ่ง
สองสอง
สองบานด้วยเออประตูสองบาน
สองวันสองวันเลย
เพราะมันต้องเข้าออกใช่ป่ะมันมีสองบานใหญ่
อ่า
คือมันสบายเลยอ่ะคือเหล็กรั้วสองชั้นอ่ะ
ทำไมมันเล่นเหล็กอย่างวะ แปลก
มันฟาร์มเมือง A2 นี่ไงบิม ใกล้นิดเดียว
อืม
เฮียภารกิจ raid บ้านตัวนี้นี่แม่งเอาเรื่องอยู่นะ
มุมกูไม่เห็นแล้วนะ
กูไม่เห็นละกูเห็นกระเป๋าเล็กๆอยู่ เห็นคร่าวๆตอนเนี้ยตัวหนึ่งอะ confirm ได้2ตัว confirm แน่นอน แต่ไม่ชัวร์ไงว่ามีกี่ตัว บีมีประตูด้านเราอีกบานหนึ่ง ประตูฝั่งเราอีกสองประตูใหญ่อีก2บาน
เออประตู
บานใหญ่2บานใหญ่
เออใช่ใช่ใช่ ประตูออกท่าเรือนะ
ใช่ใช่ประตูออกท่าเรือ
อืม
มันออกไปไหนของมันปะวะ ระยะ232เมตรลมอยู่ระดับต่ำอุณหภูมิ31องศา
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ปาดขวามีอะไรลมไม่แรง ตอนนี้กูไม่เห็นตัวดำแล้วนะ
เสียงซอมบี้
กูไม่เห็นตัวดำแล้ว โอเคโอเคกูเห็นเสื้อเหลืองกูเห็นเสื้อเหลืองใส่ไนท์มาตรงเสื้อดำละ อยู่ตรงบริเวณนี้ที่กินน้ำ เฮ้ยอ๋อเสื้อดำอ๋อเสื้อดำวิ่งไปขวาเฮ้ยเปิดได้บีมตอนเนี้ย เพราะว่าเข้าหัวแน่นอนอะ
เอาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
มัน
ถ้ามั่นใจก็เอาเลย
เหี้ยกูกระตุกพอดีว่ะแป๊บนึงกูกระตุกพอดีว่ะเหี้ยหัวบังนี่อีก
เนี่ยมันยืนนิ่งแล้วเนี่ย ใจเย็น
บีมเห็นตัวเสื้อดำปะ
ไม่เห็นละมุมกูไม่เห็นละ
เสื้อเหลืองก็ไม่เห็นเหมือนกันตอนนี้เงียบละไม่รู้มันเห็นกูหรือเปล่า
มันถือไนท์มันใส่ไนท์แล้วใช่ไหม
มันใส่ในแล้ว
ใส่ไนท์เวลานี้ไม่ได้ช่วยหรอก เปลี่ยนมุมนะ
ระวังระวังบีมเปลี่ยนมุมดูดีๆเอ้ยโอเคเสื้อดำละเสื้อดำนิ่งมากบีม
ใส่เลยใส่เลย ตายไหม
บีมไปถอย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 โดนแล้วโดนแล้ว
ตายไหมตายไหม
ไม่รู้ไม่รู้รู้ไม่รู้เหมือนล้มไปแล้ว
ไปไปไป
สัตว์กูเหนื่อยอีกไอ้เหี้ย
การหายใจนานเลยดิ
รั่วเข้าหัวเน้นๆอ่ะเมื่อกี้
ไม่หรอกไม่หรอก ตายหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะกูยิงเสร็จปุ๊บมันกระตุกนิดนึงอ่ะเข้าหัวไป2ชุดอ่ะ
ขึ้นคิวปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้น
เข้าหัวไป2ชุดอ่ะน่าจะล้มอ่ะ
วิ่งผีนี่ก็วิ่งหนี กูแหละสู้ไม่ได้
เข้าหัวไป2ชุดอ่ะ สัตว์กูเหนื่อย มึงบิม แม่งต้องมาเอาเราแน่นอนเลยวะ โอ้ยเอ้ยกั้นหายใจนานไปหน่อย
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
มึงบิม เชี่ย ถ้าเป็น Barrett มึงล่วงไปแล้ว
ประตูสองชั้นไหน
สองชั้นอะ
ดูมันอัปเกรดดิบ้าไปแล้วอะ
เอออัปเกรดแบบคือแม่งกลัวจัดอะคือแบบ กลัวโดน raid จัดๆอะ
คือตอนนั้นมันอาจจะอันเลิศเพราะกูไปเหยียบระเบิดมันด้วยแหละ
มันน่าขึ้นมาแถบคิวหรือเปล่า
ขึ้นต้องขึ้นอยู่ดิ ไม่กูเหยียบใกล้มากเลยนะ
ว่ามึงก็มันอยู่ในบ้านด้วยนี่ใช่ไหม
อยู่
เอองั้นก็น่าจะ alert ละ
อยู่
ไป
จำได้ว่ามึงบอกว่ามี A4 บ้านหนึ่งใช่ไหม
เอใจ A4 ก็บ้านพี่เบไงตรงบ้านพี่เบอะตรงที่เดียวกันเลย
มีมันเฝ้าหรือเปล่า
ขึ้นไม่ขึ้นนั้นบ้านนั้นกูไม่เห็นเฝ้านะแต่รั้วชั้นเดียว
เพราะงั้นเราไปดูฝั่งนู้นอีกรอบไหม
ได้กลับบ้านก่อนตอนนี้ ไปแล้วจ้าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
แล้วถึงดีคู
แกล้งเล่นให้ alert
เป็นทุกอย่าง
เล่น โอ้ถ้า Barrett คือเมื่อกี้ตายแน่นอนอ่ะโอ้ยเหี้ยลุงเงี้ย Barrett มาเลยว่ะวะ
ไม่เราไม่ได้กลับมาฆ่า เรากลับมาป่วน
โอเค
ตบเข้าสนาม
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อน กลับบ้าน
ของในกล่อง
ของในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ย
AK เยอะมาก
กล่องมันหรือกล่องเรา
กล่องของที่จริงไง AK 3มัน
มึงทอยไปในบ้านอะไรก็ได้นะ
AK อะไร ทอยเข้าไปในบ้านเลย
AK ธรรมดา ไม่มีท้ายอันหนึ่ง เรา AK อยู่ อย่างละอัน
ถือว่าเรา mission complete อยู่นะบีม
ถ้ามันตายอาจจะความคิดกว่านี้
มันไม่ตายไงเพื่อนมันชุบ มันมีอยู่สองคนแต่ถ้าตัวเดียวอาจตายอยู่
มีระเบิดด้วยนะ
โอเคถึงฐานทัพเราแล้วสงสัยเราต้องอัพรั้วเป็นชั้น2แล้วเพื่อน
นานไหม
เฮ้ยไป เปิดประตูให้น้องเปิดประตูให้พี่ดิ
ลงไม่ได้ฮะ
เอ้า ทำไมอยู่ประตูมันเปิดเองวะ
ผีเหี้ย
เอ้าเฮ้ย
<laughs>
ทำไมประตูเปิดเองอะ เฮ้ยเฮียชิบหายแล้วปลาเลิกเล่นนี่เฮียไม่เล่นละ โอ้ยเหอะเฮ้ยนี่ไม่ได้เราเล่นนี่เปิดจริงมันเปิดจริงมันเปิดคนเดียวเลย
เปิดจริงเปิดจริงลงมันลงรถไม่ได้
กูลงรถไม่ได้
แปลก
โอ้แซด
ประตูปิดเอง
เอาเฮ้ยประตูปิดเอง
ไอ้เปิดให้
เอาเฮ้ย ไอ้มันยืนอยู่นี่
เอาวะ
ไอ้อะไรวะ จอนี้ต้องถ่ายเก็บไว้
เสียงลี้ลับ
ลบเกมทิ้ง
กูลงรถไม่ได้ด้วยเป็นที่อะไรเนี่ยบั๊กเหรอ
เข้าใหม่เอาเข้าใหม่